สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับดิบอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิบจะพามาดู มาสด้าสอง รุ่น C นะคะ ปกติแล้วนะคะ รุ่น C เวลาดิบอารีวิวถ่ายให้ดูนะคะ ส่วนมากจะเป็นลักษณะแบบเบาะผ้านะคะ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเป็นหนังนะคะ วันนี้ค่ะดิบจะพามาดูเบาะหนังนะคะ สีแดง แต่ว่าไม่แดงแปดนะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางการแต่งนะคะ ให้กับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
และแล้วค่ะ นี่ก็คือ มาสด้าสอง รุ่น C นะคะ ในราคา ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะคะ สีที่เราเห็นอยู่จะเป็นสีขาวมุกนะคะ กระจังหน้าของเรานะคะ จะเป็นแบบดำด้านนะคะ ส่วนไฟหน้าจะเป็น แอล อี ดี Projector นะคะ คุ้มค่ามากกับราคานี้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างค่ะ ขอบล้อนะคะ จะเป็นแม็กขนาดขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น ห้า ประตูนะคะ ในรุ่น C นะคะ เรามีปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ จะมีทั้งฝั่งคนขับและก็คนนั่งนะคะ ส่วนเสาอากาศค่ะ ของเดิมจะเป็นแบบเสาอากาศนะคะ เหมือนในรูปนี้ แต่พอดีว่านี้ลูกค้านะคะ ติดตั้ง shark fin นะคะ ครีบฉลามให้ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะเหมือนรุ่นรองท็อปรุ่นท็อปหมดเลยนะคะ ในรุ่น C นี้นะคะ ถือเป็นรุ่นกลางแต่ถือว่าคุ้มมากๆ เพราะมีเซ็นเซอร์ให้ สี่ จุดนะคะ เซ็นเซอร์ถอย สี่ จุด แล้วก็กล้องมองหลังให้ทำงานควบคู่กันอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสะพายด้านในดีกว่าค่ะว่ามีอะไรแตกต่างนะคะ ว้าว จริงๆแล้วค่ะ ในรุ่น C นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่พอดีว่าลูกค้าค่ะ request มาเลยว่าน้องพี่อยากได้เบาะหนังนะคะ เราก็เลยจัดเบาะหนังให้ค่ะ เบาะหนังสีนี้นะคะ จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ ไม่แดงแปรดมากนะคะ จะเป็นสีได้สีเดียวกับตัวเบาะนะคะ เรายังทำแผงข้างประตูให้รับเข้ากับตัวเบาะเหมือนกันนะคะ เวลาที่โดนแสงไฟนะคะ สีก็จะยังไม่แดงแป๊ดเหมือนกันนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเบาะสีนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวดิบทิ้งช่องทางหลังไมค์ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีเบาะด้านหลังกันค่ะ เมื่อเราดูจากทางด้านหลังนะคะ สีก็ยังไม่แป๊ดเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นสีแดงอมน้ำตาลนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวคอนโซลหน้ารถได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ กับ มาสด้า สอง รุ่น C นะคะ ที่เราเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังนะคะ เลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เดี๋ยวดิฟทิ้ง Facebook หลังไมค์นะคะ ไว้ใต้ลิงก์ข้างล่างนะคะ ยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ดิฟด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ